คาร์เชอร์สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการ unbox ตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงขนาดเล็กนะครับของ KarcherTH รุ่น K2 Compact ครับ เครื่องฉีดน้ำ K2 Compact นะครับเป็นเครื่องฉีดน้ำที่ออกแบบมาให้เป็นเครื่องฉีดน้ำไซส์เล็กนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการเครื่องเป็นแบบแนวตั้ง แต่อยากได้เครื่องเล็กๆนะครับเราก็มีตัว K2 Compact นี่แหละนะครับเป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งให้ลูกค้านะครับเป็นเครื่องฉีดน้ำที่ตัวเล็กออกแบบเล็กๆนะครับแต่เน้นเป็นทรงตั้งนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เครื่องที่มีน้ำหนักไม่มากขนาดเล็กๆสามารถเก็บตามซอกตู้ซอกโต๊ะซอกนู่นนี่นั่นได้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าต้องการเครื่องลักษณะนี้นะครับตัวเครื่อง K2 Compact นะครับมีแรงดันการใช้งานเนี่ยสูงสุดอยู่ที่110 บาร์นะครับปริมาณการไหลของน้ำเนี่ยประมาณ360 ลิตรก็จะได้แรงกระแทกมากพอสมควรนะครับ เครื่องฉีดน้ำขนาด110 บาร์สามารถทำความสะอาดได้หลากหลายนะครับก็ล้างรถได้นะครับล้างพื้นบ้านบริเวณลานจอดรถได้นะครับล้างกระถางต้นไม้ฉีดรั้วฉีดเฟอร์นิเจอร์ในสวนนู่นนี่นั่นได้หมดเลยก็ใช้งานหลากหลายแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการอยากจะใช้งานในลักษณะไหนนะครับ เมื่อคุณลูกค้าได้สินค้าไปแล้วนะครับแกะกล่องออกมานะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในกล่องก็จะมีเห็นตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกครับตัวนี้จะเป็นเอกสารการรับประกันนะครับหรือใบรับประกันสินค้านะครับคุณลูกค้าสามารถรับประกันสินค้าหรือการลงทะเบียนรับประกันสินค้าสามารถทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกคือกรอกข้อมูลต่างๆลงในใบรับประกันสินค้ามันจะมีทั้งหมด2ส่วนนะครับ คุณลูกค้าเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งคุณลูกค้าส่งกลับมาที่บริษัทนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งครับคุณลูกค้าสามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ KarcherTH นะครับโดยวิธีการก็สแกนที่ QR code บริเวณใบรับประกันสินค้าได้เลยแล้วเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆนะครับการลงทะเบียนรับประกันสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์นะครับถือว่าเป็นวิธีที่ดีครับเราสามารถเก็บข้อมูลได้เลยป้องกันการสูญหายในกรณีที่เลือกวิธีการส่งเอกสารนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นคู่มือครับคู่มือเนี่ยในหน้าแรกนะครับเปิดมาก็จะมีบอกอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในกล่องลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในกล่องเนี่ย ตรงตามที่คู่มือระบุไหมนะครับแต่ตัวนี้เป็นคู่มือที่เป็นรุ่นรวมนะครับบางทีบางตัวอาจจะไม่มีสำหรับตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ แต่ลูกค้าสามารถ recheck ได้บริเวณหน้ากล่องก็จะมีบอกว่าในกล่องนี้มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับโอเคนะครับ ถัดมาจากตัวที่อุปกรณ์ครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานแบบง่ายๆนะครับเราสามารถมองเห็นได้ผ่านรูปภาพแบบนี้เรียงลำดับ1 2 3นะครับป้องกัน การใช้งานที่ผิดพลาดนะครับเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ1ตัวขนาดนี้นะครับสายฉีดที่ยาว4เมตรนะครับ ตัวหัวฉีดมีมาให้2หัวเลยนะครับหัวแรกอันนี้เป็นแบบฉีดเป็นใบพัดออกไปนะครับองศาเอียงไปเป็นใบพัดแบบนี้นะครับเป็นหัวฉีดแรงดันสูงนะครับ ปรับแรงดันไม่ได้นะครับฉีดเป็นแบบ25องศาอย่างเดียวถัดมาอันนี้หัวฉีดแบบโรตารี่ครับหรือหัวฉีดระเบิดก็คือฉีดเป็นเส้นตรงและหมุนควงสว่านได้ช่วยเพิ่มแรงฉีดเข้าไปอีกนะครับ ถัดมาปืนฉีดครับ ปืนฉีดแบบไม่มีโก่งไกปืนนะครับเพื่อให้เราเข้าถึงซอกต่างๆได้ลึกมากขึ้นนะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องครับด้านบนมีหูหิ้วน้ำหนักเครื่องไม่มากครับเบาๆหิ้วได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่อง มีความผอมเหมาะกับการเก็บตามซอกตู้ซอกกำแพงต่างๆได้อย่างดีนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะครับ ช่องทางน้ำเข้าจะอยู่ด้านหลังนะครับมีข้อต่อสวมเร็วมาให้เป็นสีดำนะครับด้านในมีไส้กรองสิ่งสกปรกที่จะมากับน้ำไป1ชั้นนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายของตัวปั๊มหรืออุปกรณ์ภายในนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราจะต่อสายฉีดเข้าตัวเครื่องครับวิธีการนะครับ วิธีการต่อ ตัวสายฉีดของรุ่นนี้ที่มีมาให้เนี่ยจะเป็นสายฉีดที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องและต่อเข้ากับปืนโดยไม่ต้องมีการหมุนเกลียวเลยเราใช้เป็นลักษณะนี้ครับเป็นวิธีการแบบสวมเร็วนะครับหรือสวมง่ายๆวิธีการคือเราดึงสลักสีเทาขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้ดึงขึ้นนะครับเราจะเห็นช่องเสียบ ที่ตัวเครื่องแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยขออนุญาตวางนะครับเสียบเข้าไป จากนั้นกดล็อกอยู่แล้วครับนี่คือวิธีการใส่นะครับถ้าจะเอาออกก็ดึงสีเทาขึ้นครับแล้วก็ดึงสายออกมาเลยตรงๆแค่นี้เองไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับต่อไม่ยากนะครับถัดมาต่อเข้าที่ปืนก็เหมือนกันครับไม่ต้องหมุนเกลียวใดๆวิธีการคือให้เราบีบสีเหลืองตรงนี้บริเวณที่เป็นขีดๆนะครับ บีบฟึบแล้วดึงถอยหลังนะครับสลักจะถอยหลังออกมาแล้วเราก็เอาสายเสียบเข้าไปเลยลักษณะนี้ ด้านหน่อยล็อกอยู่แล้วครับ วิธีการถอดก็เหมือนเดิมครับบีบตรงนี้สไลด์ออกมาแล้วดึงสายออกมาได้เลยนะครับวิธีการต่อเข้ากับปืนง่ายมากนะครับที่ตัวปืนเนี่ยก็ออกแบบมามีความโค้งบริเวณมือจับที่ดีนะครับทำให้เราจับได้นานไม่เมื่อยมือไม่เจ็บมือด้วยนะครับ ตัวไกปืนนิ่มกดง่ายเบามือนะครับมีตัวล็อกป้องกันเด็กด้วยวิธีการใช้งานตัวล็อกป้องกันเด็กให้เราเอานิ้วมือเนี่ยกดบริเวณนี้ มันจะกระเถิบออกมาเราก็บีบไม่ได้แล้ว นะครับจะใช้งานก็กดไปเข้าไปแล้วก็บีบได้เลยนะครับ ถัดมาครับปืนต้องต่อกับหัวฉีดนะครับ หัวฉีดทั้งสองหัวของคาร์เชอร์เนี่ยก็ไม่ต้องหมุนเกลียวอีกเหมือนกันครับ เป็นวิธีการเชื่อมต่อแบบ Quick Connect นะครับหรือต่อแบบสวมเร็วง่ายๆนะครับวิธีการคือมันจะมีเขี้ยวแบบนี้ครับ ให้เราผลักเข้าหากันเสียบลงไปหลังจากนั้นจับตัวหัวฉีดดึงกับปืนนะครับดึงเข้าหากันแล้วบิดล็อกนิดหน่อยเข้าแล้ว เอาออกย้อนทางกลับมานะครับ เสียบเข้าไป แค่นี้ดึงออกย้อนทางกลับมานะครับ ส่วนตัวเครื่องฉีดน้ำเนี่ยเราสามารถต่อแชมพูล้างรถฉีดออกไปพร้อมน้ำได้เลยนะครับวิธีการคือด้านหลังจะมีท่อแบบนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยครับยาวประมาณฟุตครึ่งนะครับ ให้เราวางเครื่องไว้ที่ตัว ที่พื้นนะหรือตำแหน่งที่เราใช้งานแล้ววางแชมพูล้างรถข้างๆหลังจากนั้นเราจุ่มแชมพูล้างรถลงไปจุ่มสายลงไปในถังแชมพูล้างรถนะครับหลังจากนั้นให้เราสมมุติเราใส่หัวฉีดอยู่ถูกไหมครับ เป็นโหมดแรงดันสูง น้ำยาหรือแชมพูล้างรถจะไม่ถูกดูดออกมาแต่ถ้าเราต้องการใช้แชมพูให้เราถอดหัวฉีดออกครับ ให้ฉีดผ่านปืนอย่างเดียว แชมพูล้างรถจะถูกดูดมาฉีดพร้อมน้ำเลยฉีดออกมาพร้อมน้ำเลยแล้วก็ทำการสเปรย์นะครับหลังจากนั้นเราใส่หัวฉีดแรงดันสูงกลับเข้าไปใหม่ แล้วฉีดล้างทำความสะอาดน้ำยาจะไม่ถูกดูดมาครับจะดูดในเฉพาะโหมดที่เป็นแรงดันต่ำก็คือการถอดหัวฉีดออกเท่านั้นนะครับ ส่วนการดูดน้ำยาหรือแชมพูล้างรถเข้าไปที่ตัวเครื่องไม่มีผลกระทบอะไรกับตัวปั๊มนะครับเพราะว่าตัวน้ำยาจะถูกดูดผ่านหน้าปั๊มเท่านั้นเข้าปุ๊บแล้วออกเลยนะครับไม่ทำความเสียหายให้กับตัวปั๊มนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังจะมีจุดเก็บอุปกรณ์หัวฉีดด้วยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวสายฉีดสามารถคล้องไว้บริเวณนี้ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ trick ของการใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ trick การใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับ กรณีที่เราเริ่มใช้เครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะยังไม่มีน้ำอยู่ในระบบนะครับ ความจำเป็นนี้คือเราต้องทำการไล่ลมออกจากระบบก่อน วิธีการก็คือเราก็ต่ออุปกรณ์ต่างๆให้ครบครับ เสียบปลั๊กต่อก๊อกน้ำเข้าตัวเครื่อง เพียงแต่เรายังไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับ ให้เรากำไกปืน เปิดวาล์วน้ำนะ เปิดวาล์วน้ำก่อนกำไกปืน ให้น้ำไหลผ่านปืน ไหลผ่านออกหัวฉีดไปนะครับ นั่นคือการไล่อากาศออกนะครับ ให้เหลือให้มีน้ำในระบบนะครับ หลังจากนั้นให้เราปล่อยไกปืน แล้วเราเปิดสวิตช์เลยครับ เครื่องจะทำการติด แล้วดับทันทีอยู่ในโหมด standby พร้อมใช้งาน เมื่อเรากำไกปืนอีกครั้ง เครื่องจะฉีดได้เลย ปล่อยไกปืนเครื่องจะดับเป็น auto start stop นะครับ หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งเราจะไม่ทิ้งแรงดันไว้ในตัวเครื่องหรือสายหรือปืนทั้งหมด วิธีการคือให้เราปิดสวิตช์ครับ แล้วคลายแรงดันด้วยการบีบไกปืน ทิ้งไปหนึ่งครั้ง น้ำที่ค้างอยู่ข้างในที่เป็นแรงดันจะถูกผลักออกนะครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องฉีดน้ำขนาดเล็กของ KarcherTH นะครับ รุ่น K2 Compact นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ